ในช่วงบ่ายของวันนี้ผมมีแพลนที่ไม่ได้ตั้งใจไว้แต่แรก แต่บางสิ่งบางอย่างบอกให้ผมออกเดินทาง ความรู้สึกที่แปลกใหม่นี้ กับการเดินทางที่รอผมอยู่ จุดมุ่งหมายก็คือ อุทยานแห่งชาติภูเวียง
กางเต็นท์30มันจะเป็น50 บาท
50 บาทใช่ไหมครับ คนมาเยอะไหมครับวันนี้
กางเต็นท์ยังไม่มียังไม่เท่าไหร่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คือขี่ได้ขี่ออกได้ไหมครับหรือว่าไม่ได้
ได้เอาบัตรติดตัวไว้เวลาจะลงไปข้างล่าง
อ๋อ
แล้วตอนขึ้นมาก็เอาบัตรโชว์เจ้าที่ดู
อ๋อขอบคุณครับ
ครับครับ
แสงแดดที่รุนแรงทำให้หลังที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อ ซึ่งทำให้ผมหยุดแวะน้ำตกตาดฟ้าเป็นที่แรก ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีแค่ผมคนเดียวที่เดินเข้าไป บรรยากาศที่วังเวงมีแค่เสียงเท้าของผมสะท้อนส่งเสียงให้ได้ยินผสมปนเปกับเสียงธรรมชาติ สำหรับบางคนอาจจะไม่กล้าเข้ามาคนเดียวในที่แบบนี้ แต่สำหรับผมแล้ว การก้าวข้ามความกลัวและปล่อยให้ความต้องการนี้มากกว่าความกลัวในจิตใจ ก็ทำให้ผมก้าวข้ามความกลัวไปได้ ก็เหมือนกับการที่เราตั้งเป้าหมายอะไรสักอย่าง แต่ถ้าหากเราไม่กล้าทำ ไม่กล้าลอง ก็จะไม่มีวันรู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นแบบไหน เมื่อก่อนผมเป็นคนที่ติดบ้านมาก ไม่ยอมออกไปไหนไกล ใครชวนไปไหนก็จะปฏิเสธซะเกือบหมด แต่พอโตขึ้นตัวผมเองก็ได้เปลี่ยนไป มีความคิดที่อยากจะออกไปเที่ยว ออกไปเดินป่า ออกไปเปิดโลกให้มากกว่านี้ ถ้าเปรียบเทียบก็เปรียบเสมือนเกม Open World ที่จะปล่อยให้ผู้เล่นสามารถเดินสำรวจแมป ที่ตัวเกมถูกสร้างไว้ได้ มีหลากหลายอย่างให้ทำ มีสถานที่สวยๆให้ผู้เล่นได้เสพติด มีภารกิจให้พิชิต แล้วก็ ในตอนนี้ผมก็ต้องการแบบนั้นครับ ผมได้เริ่มจากสถานที่ที่คุ้นเคย เป็นภารกิจแรก เพื่อที่ให้นักเดินทางมือใหม่แบบผมได้ลองเรียนรู้และอัพเลเวลก่อนจะไปสู่ด่านที่ยากกว่า <laughs> ทางลงก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแฮะ เสียงน้ำตกเริ่มดังขึ้น ความเหน็ดเหนื่อยเริ่มลดลง เมื่อผมมองออกไปก็เห็นต้นน้ำตกสีขาว เหมือนพยายามจะบอกผมว่า 200 เมตรแรกผ่านไปแล้วนะ เมื่อมองกลับไปก็รู้สึกว่าระยะทางที่เสียไปดูคุ้มค่า น้ำตกที่ดูดีกว่าครั้งก่อน น้ำที่ตกลงมากระทบกับแอ่งน้ำด้านล่าง ทำให้ไอน้ำกระจายไปทั่วบริเวณ พร้อมกับลมเย็นที่ต้อนรับนักเดินทางมือใหม่แบบผม ทำให้ผมรู้สึกเสียดายช่วงฤดูฝนที่ผมพลาดไป น้ำตกแก่งม่วง เป็นน้ำตกเล็กๆ หรือจะเรียกว่าลำธารก็ได้ ซึ่งจะมีน้ำไหลผ่านอยู่ตลอดเวลา ทำให้ผมคิดถึงสมัยประถมเลย ผมและพี่จะชอบชวนกันไปเล่นสระน้ำหลังโรงเรียนอยู่ตลอด แต่ในตอนนี้ก็คงทำได้แค่คิดถึงความทรงจำวัยเด็กเหล่านั้น เพราะทุกคนก็ต่างมีหน้าที่ของตัวเองกันหมดแล้ว เมื่อขับมาไม่ไกลมากนัก ก็จะพบกับลานกางเต็นท์ตากฟ้า ที่นี่จะมีร้านสวัสดิการให้คุณได้ซื้อของ เครื่องใช้ และขนม เครื่องดื่ม มีเครื่องนุ่มห่มให้คุณได้เช่า สำหรับใครที่ลืมเอาเต็นท์มา ทางเจ้าหน้าที่ก็มีบริการให้เช่าเต็นท์ แต่สิ่งที่ขาดไปก็คือสัญญาณมือถือ ที่นี่จะไม่มีสัญญาณมือถือให้คุณได้ใช้เลย ผมได้เจอกับคุณพ่อวินัย ท่านเป็นหัวหน้าที่ดูแลอยู่ที่นี่ ท่านเรียกผมมาพูดคุย จากนั้นท่านก็ใจดีให้น้ำผมมา3 ขวด พร้อมกับบอกผมว่าขาดอะไรให้แจ้งเจ้าหน้าที่ ผมขอบคุณแก ก่อนที่แกจะออกเวร ผมได้ขับรถคู่ใจมาดูบรรยากาศตอนเย็นของผาชมตะวันอีกครั้ง ทิวทัศน์ที่โอบล้อมไปด้วยป่าและภูเขา เมื่อมองลงไปดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างจะดูเล็กลงไปหมด ผมเบื่อ safe zone เดิมๆ การพาตัวเองได้ออกจาก safe zone ที่สงบและปลอดภัย แต่กลับไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ให้ท้าทาย การเดินทางออกมาตัวคนเดียวเหมือนจะสอนให้ผมได้คิดและรู้จักพึ่งพาตัวเอง ได้เห็นน้ำใจผู้คนได้มากกว่าที่คิด ดูเหมือนว่าเวลาจะผ่านไปเร็วกว่าที่คิด ผมได้นั่งคิดทบทวนตัวเองก่อนที่ค่ำคืนนี้จะผ่านไป ผมตื่นขึ้นมาในช่วงเช้ามืด กับบรรยากาศรอบข้างที่เงียบสงบ เผลออีกทีรถนักท่องเที่ยวก็หายไปกันหมดแล้ว เหลือแค่ผมกับเสียงธรรมชาติที่ต้อนรับวันใหม่ สภาพน้ำค้างกระจายไปทั่วบริเวณ พร้อมปลุกความหวังว่าเช้านี้ผมจะได้เจอกับทะเลหมอก ดูเหมือนรอบนี้จะผิดหวัง แต่ในความผิดหวังนี้ก็มีสิ่งที่สวยงามซ่อนอยู่ ภาพแสงตะวันที่ลอยขึ้นณขอบฟ้า ส่องลงมาต้อนรับนักเดินทางทุกคน บางคนเขาก็มากันเป็นคู่นะ หรือครอบครัว แต่ต่างจากผมที่ลุยมาคนเดียว
9 องศา
หนาวมากเลยครับ
หนาวมากเลยใช่ ตอนแรกนึกว่าน้ำฝนตกน้ำค้างแรงนะ
อันนี้เป็นตำรวจเหรอครับ
ใช่นี่เป็นผู้กำกับอยู่สกลไงมาประชุมขอนแก่นก็
อ๋อ
ที่นอนพักผ่อนนะ
มาไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย
ไกลไหม
ไกลครับ
นี่ยังอยู่ใกล้แต่ก่อนอยู่นู่นน่ะอยู่นู่นนครปฐมอยู่บางใหญ่เนี่ย
ครับ
เขาถูกเขาเตะมานี่ก็เลยมาเที่ยวให้มาเที่ยวให้เยอะๆหน่อย
อ๋อ อันนี้จะไปแล้วเหรอครับ
ก็เดี๋ยวจะว่าก่อนเลยกลับจะไปนอนนั่นน่ะไอ้ภูเก้าเนี่ย จะไปเที่ยวอุทยานภูเก้าหน่อย
ภูเก้า
ภูเก้ารู้จักไหมภูเก้า
อยู่น้ำพองเหรอครับ
มีน้ำมันติดกันมีภูเก้ามีน้ำพองติดกันเขาบอกให้ไปภูเก้าก่อนแล้วค่อยไปน้ำพองนะถามที่อุทยานเขานะ
อ๋อ
แต่ว่าเขาบอกภูเก้าว่าสวย
อ๋อ
ว่าจะไปนอนคืนนึงก่อน
ครับ เดินทางปลอดภัยครับ
โอเค
บางทีเสน่ห์ของการเดินทางก็ไม่จำเป็นต้องคาดหวังสูงนะ เพราะธรรมชาติจะจัดสรรสิ่งที่สวยงามให้เราเอง คงถึงเวลาที่ผมต้องจบหนังสือเล่มนี้แล้ว ก่อนที่ความทรงจำครั้งก่อนจะถูกแทนที่ด้วยความทรงจำครั้งใหม่ ผมคิดนะว่าเส้นทางข้างหน้าที่ผมเลือกจะออกมาเป็นแบบไหน จะออกมาดีหรือเปล่า แต่เอาไว้ก่อนเถอะ ไม่ลองทำมันก็ไม่มีวันรู้อะ